ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ได้ไลฟ์สดอีกหนึ่งวันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะคิดถึงกันนะครับ ถ้าใครคิดถึงกันเนี่ยยังไงคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสวันนี้อาจจะไลฟ์สดในรอบดึกนะครับ ก็อยู่ในช่วงพักผ่อนกับครอบครัววันนี้ก็ถือว่าเอาฟุตบอลมาฝากแล้วกันหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับก็ถือว่าเป็นศึกสองสิงห์นะครับระหว่างสิงห์ผงาดกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ก็ถือว่าสถิติในการเจอกันมาช่วงหลังเนี่ยเป็นวิลล่าที่ดีกว่า แล้ววิลล่ามีสถิติการเล่นในบ้านที่ยอดเยี่ยมมากๆกำแพงวันนี้นะครับให้วิลล่าต้องชนะสถานเดียว ถ้าจบอย่างอื่นหงายท้องก็ยังมองว่าเชลซีเนี่ยแม้ว่า สาม เกมล่าสุดจะไม่ชนะ แต่เกมนี้เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับและเป็น เอฟ เอ คัพผมคิดว่าโปเชตติโน่เนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่จะอยู่ไม่ได้ อาจจะเป็นจุดเกียร์อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเชลซีในวันนี้ก็ได้ก็ถือว่า สองทางเลือกกว้างๆของเชลซียังไงวันนี้ก็ต้องไปนะครับก็ถือว่าให้เลือกเชียร์ไปที่เชลซีแล้วกันส่วนวันนี้ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดยังไงกดรายการโปรดกดคอมเมนต์ไว้จะได้ไม่ไม่พลาดไลฟ์สดถ้าเกิดผมมีเวลาในตอนคืนแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ